การแต่งกาย หนึ่ง ผู้เข้าสอบต้องใส่เสื้อยืดไม่มีปก ไม่มีกระดุม ไม่มีกระเป๋า ไม่มีตัวอักษรหรือลวดลาย สวมกางเกงวอร์มขายาวชนิดผ้ายืดเท่านั้นค่ะ เป็นขาจ้ำหรือขาปล่อยก็ได้ ไม่อนุญาตให้สวมนาฬิกาหรือเครื่องประดับใดๆ และห้ามสวมรองเท้าถุงเท้า ถุงน่อง เข้าห้องสอบโดยเด็ดขาดค่ะ คำถามที่พบบ่อย จำเป็นต้องเป็นเสื้อคอกลมหรือไม่ เป็นคอกลมหรือคอวีก็ได้ค่ะ หากเสื้อมียี่ห้อเล็กๆ ได้หรือไม่ อนุโลมให้สวมใส่ได้ค่ะ กางเกงผ้าร่มได้หรือไม่ ไม่ได้ค่ะ กางเกงผ้าร่มไม่ใช่ผ้ายืดนะคะ สุภาพสตรีสวมกางเกงรัดรูปหรือเลกกิ้งได้หรือไม่ ไม่ได้ค่ะ กางเกงเลกกิ้งไม่ใช่กางเกงวอร์มค่ะ สอง ผู้เข้าสอบที่ผมยาวปิดใบหู จะต้องรวบผมให้เรียบร้อย ด้วยหนังยางรัดผมสีดำ ไม่มีลวดลาย และไม่มีวัสดุตกแต่งทุกชนิดค่ะ สาม ผู้เข้าสอบต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยที่ไม่มีสายคล้องคอ ไม่มีลวดลาย ไม่มีช่องใส่กระดาษซับ และไม่มีการใส่กระดาษซับไว้ในหน้ากากนะคะ โดยต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาในการสอบ ยกเว้นขณะแสดงตนต่อกรรมการหรือเจ้าหน้าที่คุมสอบ ทั้งนี้ผู้เข้าสอบต้องนำหน้ากากอนามัยมาเองนะคะ คำถามที่พบบ่อย หน้ากากผ้าใช้ได้หรือไม่ ไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นหน้ากากอนามัยชนิดใช้แล้วทิ้งเท่านั้นค่ะ หลักฐานที่ใช้แสดงตนในการเข้าสอบ หนึ่ง บัตรประจำตัวผู้เข้าสอบ ซึ่งพิมพ์ออกจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล เอ แอปพลิแคนต์ สองห้าหกสี่ ดอท คอม หัวข้อพิมพ์บัตรประจำตัวผู้เข้าสอบ ที่ได้อัปโหลดภาพถ่ายสี หน้าตรง ชุดสุภาพ ไม่สวมหมวก และไม่สวมแว่นตาดำ โดยต้องลงลายมือชื่อในบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ คำถามที่พบบ่อย บัตรประจำตัวผู้เข้าสอบต้องพิมพ์สีหรือไม่ ไม่จำเป็นค่ะ สามารถพิมพ์เป็นขาวดำได้ สอง บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือบัตรข้าราชการกลาโหม หรือบัตรประจำตัวทหารกองประจำการ ซึ่งปรากฏรูปถ่ายและเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ที่ชัดเจนและยังไม่หมดอายุนะคะ หากไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือบัตรข้าราชการกลาโหม หรือบัตรประจำตัวทหารกองประจำการดังกล่าว ให้ใช้เอกสารรับรอง รายการบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง ที่นายทะเบียนรับรอง และมาแสดงต่อกรรมการ หรือเจ้าหน้าที่คุมสอบเพื่อเข้าสอบค่ะ ทั้งนี้หากเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ไม่ตรงกับหลักฐาน ข้อมูลการรับสมัคร จะไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบนะคะ แต่หากตรวจพบหลังจากเริ่มเวลาทำสอบแล้ว ผู้สอบรายนั้นจะต้องยุติการสอบ โดยนั่งอยู่ในห้องสอบนั้นจนกว่าจะหมดเวลาสอบ และจะไม่ได้รับการตรวจให้คะแนนค่ะ คำถามที่พบบ่อย ใช้ใบอนุญาตขับขี่หรือหนังสือเดินทางได้หรือไม่ ไม่ได้ค่ะ เน้นย้ำสิ่งที่อนุญาตให้นำเข้าห้องสอบ หนึ่ง บัตรประจำตัวผู้เข้าสอบ สอง บัตรประจำตัวประชาชนหรือเอกสารที่ใช้แสดงตน สาม ดินสอ สี่ ยางลบ นอกเหนือจากสี่อย่างข้างต้นแล้ว ไม่อนุญาตทั้งสิ้นนะคะ ยกเว้นคนที่เปลี่ยนชื่อ มีสำเนาใบเปลี่ยนชื่อมายืนยัน เอกสารการรับวัคซีน และเอกสารการตรวจหาเชื้อไวรัส เก็บตั้งแต่จุดคัดกรองบริเวณหน้าสนามแล้วค่ะ ผลตรวจ เอ ที เค Antigen Test Kit หรือ Real Time อาร์ ที พี ซี อาร์ ของผู้เข้าสอบ ต้องตรวจไม่พบเชื้อภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สามารถตรวจได้ตั้งแต่ เก้านาฬิกา วันพฤหัสบดีที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปค่ะ
กรณีผู้สมัครสอบที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และหายในช่วงระยะเวลา หกสิบ วันจนถึงวันสอบ การตรวจ เอ ที เค ณ ช่วงเวลานั้น ผลจะยังคงเป็นบวก ให้ผู้สมัครสอบนำใบรับรองแพทย์ที่เป็นเอกสารจากแพทย์ผู้รักษา คลินิก หรือโรงพยาบาลที่รับดูแลมายื่นเท่านั้น จึงจะเข้าสอบได้ กรณีเกิดเหตุสุดวิสัย ท่านทำใบรับรองนี้หาย และไม่สามารถหาหลักฐานมายืนยันได้ว่าตนหายป่วยแล้ว การตรวจ เอ ที เค ณ ช่วงเวลานั้นก็จะยังคงเป็นบวก จะไม่อนุญาตให้เข้าสอบค่ะ
ผลตรวจ เอ ที เค สามารถตรวจด้วยตนเองได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นผลตรวจ เอ ที เค ที่มีใบรับรองแพทย์ จากโรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลเฉพาะทาง คลินิกเวชกรรม หรือคลินิกเทคนิคการแพทย์เป็นต้นค่ะ ขอให้ผู้เข้าสอบทุกท่าน รับข้อมูลข่าวสาร จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เท่านั้น หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด แอท จี แอล เอ สองห้าหกสี่ ผู้เข้าสอบควรเผื่อเวลาในการเดินทางมาถึงสนามสอบ หนึ่งชั่วโมงครึ่งก่อนเริ่มสอบค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้เข้าสอบทุกท่านรักษาสุขภาพและโชคดีในการสอบนะคะ สื่อประชาสัมพันธ์นี้จัดทำขึ้นโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและมหาวิทยาลัยบูรพา